ผม jam aromdee นะครับ วันนี้ก็มีคำถามเข้ามานะครับ ว่าลุง กล้วยประมาณ1คันรถเนี่ย มันต้องใช้ประมาณกี่ต้น กี่ต้นไม่รู้ครับ แต่ตัดทีนึงอ่ะ ประมาณ 250 เครือขึ้นไปนี่ถือว่า ไม่เต็มก็เกือบเต็มและอยู่ในขั้นที่วิ่งได้ แต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ ว่ากล้วย 5 ไร่เนี่ย มันไม่ได้แก่พร้อมกันทั้ง 5 ไร่ มันจะทยอยสลับสับเปลี่ยนในเรื่องการแก่และตัดได้ เพราะฉะนั้น มันก็จะต้องมีสักประมาณ1,000 ต้นเอาว่าประมาณ 1,000 ต้นเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วมันก็จะเข้าไปตัดได้ทุก 15 วัน 20 วันหรือทุก 1 เดือน อันนั้นก็สลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วแต่การทำรุ่นของหน่อของรุ่นนั้นๆของรุ่นนั้นๆอ๋อจะเล่นชักพันกัน <laughs> เพราะฉะนั้น 1 คันรถเนี่ยครับโดยประมาณนะครับสำหรับรถที่มีแคป แล้วก็ตีคอกสูงขึ้นไปอย่างนั้นก็ประมาณ 250 เครือนะครับ โดยขั้นต่ำอยู่ประมาณนั้น ก็อยู่ที่ว่าจำนวนหวีแต่ละจำนวนเครือแต่ละหวีมันมากมันน้อยแค่ไหนนะครับ บางคนทำได้ 5-6 หวีจำนวนเครือมันก็เยอะขึ้นไป บางคนทำได้ 10 กว่าหวีอย่างในภาพจำนวนเครือมันก็ลดลงมา แต่โดยอัตราเฉลี่ยที่เคยตัดกันอยู่ก็ประมาณ 250 เครือ อันนั้นละที่มันแก่แล้วลุงวิ่งได้นะครับ ก็อธิบายให้เข้าใจกันว่า ถ้าอยากจะร่วมงานกันก็เอาให้มันได้สัก1,000 ต้นสัก1,000 ต้นเนี่ยเราวิ่งตัดได้เลย เดือนนึงก็ได้หลายเที่ยวครับ เพราะฉะนั้นก็ลองคิดกันดูนะครับทำน้อยขายยาก ทำมากขายง่ายครับ วันนี้กล้วยน้ำว้ายังไงก็ยังเป็นกล้วยพระเอกของประเทศไทยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคิดปลูกอะไรไม่ได้ ให้ปลูกกล้วยน้ำว้ารับรองถ้าอยู่กับลุงไปรอดครับ วันนี้ผม jam aromdee ก็มีคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ